พี่ก๊อฟครับ
ครับผม
V200 ราคาต่างกันยังไงครับ
มาดูกันครับอันนี้ V 200 Special นะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็น V 200 Special GP นะครับ ข้อแตกต่างก็คือราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 107,000 บาท ส่วน GP จะเริ่มต้นที่ 109,000 บาทนะครับ ไม่รวมส่วนลดนะครับ สำหรับข้อแตกต่างของ V 200 Special นะครับ ปี 2023 มีทั้งหมด 4 สีนะครับ แล้วก็จะเป็นขอบเงินนะ สังเกตดีๆ ครับสำหรับ V 200 Special GP นะครับ ข้อแตกต่างก็จะมีคิ้วขอบสีดำนะครับ แล้วก็สีก็จะมีสีเขียวกับสีเทานะครับ แล้วก็ข้อแตกต่างอีกก็จะมีสติกเกอร์ด้านจมูกหมูนะครับ แล้วก็หมึก สัญลักษณ์รูปหมึก Ink Space นะครับ แล้วก็รวมถึงสติกเกอร์ก้างปลาด้านนี้นะครับ แล้วก็สติกเกอร์แถบข้าง พิเศษนะครับ ออกรถวันนี้รับส่วนลดไปเลย 3,000 บาท แต่ติดเครดิตก็ออกรถได้นะครับ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะครับ